สวัสดีค่ะ วันนี้พรนิภาประกันโดนใจ จะมาชวนทุกคนมาทำความเข้าใจคำสองคำที่ได้ยินกันบ่อยมาก โดยเฉพาะเวลาทำประกันรถยนต์ นั่นคือ เคลมแห้งกับเคลมสด สองคำนี้ฟังดูคล้ายกัน แต่ความหมายและวิธีใช้ต่างกันมากค่ะ วันนี้เราจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าแต่ละแบบคืออะไร และควรใช้เมื่อไหร่ เริ่มจากคำว่าเคลมสดก่อนนะคะ เคลมสดคือการแจ้งเคลมทันทีหลังเกิดเหตุ เช่น รถชน รถเฉี่ยว หรือเกิดอุบัติเหตุใด ๆ เจ้าของรถโทรแจ้งบริษัทประกัน ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุเลย เจ้าหน้าที่จะมาถ่ายรูป วัดร่องรอย และทำรายงานเคลมให้ตรงจุด ข้อดีของเคลมสดคือ ทุกอย่างจะมีหลักฐานชัดเจน ทั้งภาพในที่เกิดเหตุและใบรายงานจากเจ้าหน้าที่ ช่วยให้กระบวนการซ่อมและจ่ายเคลมเป็นไปได้รวดเร็ว เหมาะกับกรณีที่มีคู่กรณี หรืออุบัติเหตุที่รอยชนยังเห็นชัดอยู่ หรือเมื่อไม่แน่ใจว่าใครผิดใครถูก แต่บางคนอาจจะไม่ได้สะดวกเรียกเจ้าหน้าที่ทันที เช่น รถเฉี่ยวเบาๆ ไม่มีคู่กรณี รถอยู่ในสภาพขับได้ หรือเป็นรอยเล็กๆ ที่อยากรวมไว้ซ่อมทีเดียว กรณีนี้เราเรียกว่าเคลมแห้งค่ะ เคลมแห้งคือการแจ้งเคลมภายหลังจากเกิดเหตุแล้ว อาจผ่านไปหลายวันหรือหลายสัปดาห์ก็ได้ โดยนำรถเข้าไปที่ศูนย์หรืออู่ในเครือ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรอย แล้วทำการเปิดเคลมย้อนหลังจากเหตุการณ์จริง ข้อดีของเคลมแห้งคือ สะดวกไม่ต้องรีบในตอนเกิดเหตุ เหมาะกับรอยขีดข่วนเล็กๆ รถเฉี่ยวเบาๆ หรือรอยที่ไม่มีคู่กรณี แต่ข้อควรระวังคือ ต้องแจ้งให้สอดคล้องกับเวลาที่เกิดเหตุจริง และอย่ารอจนรอยเก่ากับรอยใหม่ซ้อนกัน เพราะอาจทำให้บริษัทประกันตรวจสอบได้ยาก พูดให้ง่ายคือ เคลมสดใช้เมื่อเกิดเหตุชัดเจน มีคู่กรณี หรืออยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจทันที เคลมแห้งใช้เมื่อเป็นเหตุเบาๆ ไม่มีคู่กรณี หรืออยากรวมซ่อมครั้งเดียว แต่ไม่ว่าจะเคลมแบบไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือ แจ้งบริษัทประกันให้เร็วที่สุด เพื่อให้ข้อมูลอย่างชัดเจน และลดโอกาสถูกปฏิเสธการเคลมค่ะ และถ้าใครยังสับสนว่าแบบไหนเหมาะกับเหตุของตัวเอง หรืออยากให้ช่วยแนะนำวิธีเคลมที่คุ้มค่าที่สุด สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ เราช่วยแนะนำทั้งขั้นตอนการแจ้งเคลม การเลือกอู่ซ่อม และการติดตามงานเคลมจนจบ เบอร์โทรของพรนิภาคือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม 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 แปด ศูนย์ และเบอร์โทรของอภิชาติคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด จำไว้นะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ถ้าเรารู้วิธีเคลมให้ถูกแบบ จะช่วยให้ทั้งรถเราและใจเราไม่ต้องเจ็บซ้ำค่ะ อภิชาติและพรนิภาประกันโดนใจ อยู่ข้างคุณทุกเหตุการณ์ บริการด้วยใจทุกวันค่ะ